อ่ะบิ้วบิ้วบิ้วโย โย
แต่ก่อนอาจจะต้องยอมก็ยอมเธอมาทุกที ไม่เคยได้ปลีปากก็ถูกผิดก็ต้องตามก็เดินตามเธอทุกอย่าง เป็นแค่คนดูแลเธอ มันโบราณมันออกจะโบราณ ไม่เป็นรุ่นใหม่ บอกเธอตามตรงจะบอกอย่างจริงใจโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนไปให้ฉันและเธอเท่าเทียมกันประวัติศาสตร์ในวันนี้จะแตกต่างจากวันนั้น รักของเราจะทันสมัย สองเราจะช่วย สองคนจะเคียงคู่ไป ประวัติศาสตร์จะเริ่มใหม่ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำ ประวัติศาสตร์ในวันนี้จะแตกต่างจากวันนั้น รักของเราจะทันสมัย รักของเราจะทันสมัย รักของเราจะทันสมัย
ด้านหลังนิ่งมากไม่โยกเลยคะ ปักปัก
ประวัติศาสตร์หน้าใหม่กับ ไดอารี่ตุ๊ดซี่ส์สองนะฮะ กัสกอล์ฟคิมนัตตี้และ ท็อปของเรา
กระเด็นเลย เข้าโซนก่อน
เป็นการเต้นที่พร้อมเพรียงกันมากเลยนะฮะรู้เลยว่าซ้อมกันมาหนักหน่วงนะ
ก็งานโรงเรียนนั่นแหละ หนักหน่วงมากครับ
ก็คงจะแบบตื่นเต้นแหละเนาะไม่ได้พบกับ
เอ๊ะซีซั่นสองทั้งที
เออไม่ได้เจอกับพี่ๆตั้งนานถูกไหมคะเอาล่ะเดี๋ยวนี้จะพูดคุยกันในฐานะของกัสกอล์ฟคิมแมดดี้แล้วก็ท็อปนะค
นะ ใช่
มีแอมโมเนียไหมคะ
ะ <laughs> อีชาต้องการแอมโมเนียเหรอ
เลิก แอมโมเนีย
ทีมงานไหวไหมฮะก่อนที่จะล้มตึงหน้านั่งหน้าหงาย
ได้อยู่โอเค
เออ
happy
โอเคเอาล่ะพร้อมไหมคะเดี๋ยวจะมาพูดคุยกับพี่ๆสื่อมวลชนกันเนาะค่ะอ่ะนะมาเริ่มเลยนะฮะหลายคนเนี่ยตอนที่ซีซั่นแรกจบไปเนี่ยเราแบบจบแบบค้างคาหน้าตบมาก
อ่า
เป็นความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักท็อปกัสถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
อ่าไหนใครแฟนคลับเอ่อท็อปกัสบ้างไหนทีมท็อปกัสขอเสียงหน่อยค่ะ เขาเรียกอะไรนะกัสท็อปใช่ไหมหรือท็อปกัสเป็นเอฟ
แล้วแต่จะเรียกได้เลยค่ะ
ซี แล้วแต่จะเรียกคือสลับหน้าสลับหลังได้เลย
ได้หมด ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
ใครยืนหน้ายืนหลังก็ได้หมดค่ะไม่ใช่
อ่ะถามหน่อยเป็นยังไงบ้างซีซั่นนี้ความสัมพันธ์กับท็อปและกัสจะเป็นอย่างไรอ่ะให้ท็อปตอบ
ก็ จากที่ทุกคนได้ดูตอนตอนซีซั่นที่แล้วตอนจบซีซั่นที่แล้วนะครับว่าเขาได้ทิ้งประเด็นแล้วก็ค้างคาไว้
ค่ะ อ่าฮะ
ซีซั่นนี้ก็จะมา เอ่อเปิดเผยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหลังจากนั้น
เขาจะมาเคลียร์ถูกป่ะเรื่องทั้งหมดต้องจบในซีซั่นนี้ถูกไหม
ใช่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ใช่ครับ ไอ้มีซีซั่นสามหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้
อ่าเดี๋ยวต้องรอดู ก็ให้รอติดตามใช่ไหมฮะ
ก็คือเอาซีซั่นสองให้รอดก่อนถูกไหม
ได้ครับ
เอาให้รอดก่อน
หรือจบจบในซีซั่นนี้เพื่อนำไปสู่ซีซั่นสามหรือเปล่าคะ
เออแต่ว่าคือก็คือมั่นใจได้ว่าท็อปต้องมาแน่ๆในซีซั่นนี้ถูกไหมฮะ
มาแน่ๆครับเราจะได้ สิ่งที่ทุกคนอยากรู้เนี่ยจะได้รู้ในซีซั่นนี้แน่นอน
อื
ใช่
มโอเคท็อปยังอยู่นะฮะสบายใจกันได้นะจ๊ะแฟนคลับนะครับมาถึงกัดบ้างท็อปเขาบอกเขากลับมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
การซีซั่นนี้เป็นไงบ้าง
ซีซั่นนี้กัตก็เหมือนกับว่าในเรื่องเนี่ยก็จะเล่าว่า ตัวกัตเองเนี่ยมีเพจเป็นของตัวเองแล้วนั่นคือเพจบันทึกของตูนก็คือเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มมีแฟนคลับนั่นเองนะฮะก็แล้วก็จะมีความสาวขึ้นเปรี้ยวขึ้นแซ่บขึ้นอย่างแน่นอนที่สุดนะคะ
อือหือ คือเป็นขุนชาแล้วถูกไหมครับซีซั่นนี้
ก็เป็นคุณชาเต็มตัวแล้วถูกต้องค่ะ
แล้วเรื่องผู้ชายล่ะคะเพราะขุนชาเขาแบบแซ่บมากเรื่องผู้ชาย
อ่าแล้วผู้ชายก็เนี่ยนะท็อปก็เดี๋ยวลุ้นกันเองละกันจะยังไม่อยากบอกว่าตกลงแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเอ่อ อี พี แรกก็น่าจะได้เฉลยกันเลยแหละว่าสรุปยังไงอะไรยังไงกันแน่
ท็อปจะยังเป็นท็อปอยู่หรือเปล่าหรือว่าท็อปจะกลายเป็น
อ่าท็อปอาจจะเป็น
bottom แล้วถูกไหมคะ
อ่าก็ต้องรอดู
เรารอติดตามแต่เราว่าแซ่บถูกไหมสำหรับการ
แซ่บแน่ค่ะ
โอเคค่ะมาที่อีคิมบ้างคิมผู้มีความสามารถในทางการเต้นที่เก่งที่สุดเมื่อกี้พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกคนคงจะเห็นแล้วถูกไหมคะเป็นไงบ้างกันซีซั่นนี้
สวัสดีค่ะ ซ้อมนานมากเลยค่ะ
ค่ะ
กว่าจะได้ขนาดนั้นเพื่อนก็นอนไม่หลับ
ไม่ไม่แต่ต้องบอกนิดนึงว่าที่เห็นที่เห็นเต้นอุ๊ย
แล้วก็ยืนไปเลย
อีแหน่ว่าอะไรคะ
เอาคุยกันในวงค่ะ
เรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนตัวด้วยถูกไหมไม่เกี่ยวกับเรื่องเรา
ก็คุยกันไปสิคะ ขิงข่าไม่เกี่ยว
จริงค่ะ คือจะต้องบอกไว้ก่อนว่าที่เห็นที่เต้นกันเมื่อกี้เนี้ยเป็นแค่น้ำจิ้มเล็กๆเรายังมีแบบซีนที่แบบเต้นแบบแซ่บๆอีกเยอะมากในซีรีส์ของเรา
ค่ะ ร้อยล้านวิวค่ะ
อืม
ถ้าซีนนั้นหลุดออกไป
โอ้โห
คือเรื่องอื่นร้อยล้านวิว ไม่มีใครดู
<laughs> ไม่ใช่ของเราเหรอคะ
คิมเรื่องนี้เป็นยังไงซีซั่นนี้
ซีซั่นนี้โอ้ย
อะไรคะ
อะไรวะ
อย่างที่ทราบกันเรื่องความจันรีของคิมเป็นที่หนึ่งที่สุดในกลุ่มนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นความจันรีในซีซั่นสองมากกว่าเดิมคูณสองแน่นอนค่ะ
ค่ะ เออ
แต่ค่ะ
แต่ค่ะคือ
คราวนี้นอกเหนือจากเรื่องของความแซ่บกับความจันรีของคิมแล้วคิมจะได้ประสบพบเจอกับความดราม่า
อ๋อดราม่า
ดราม่าซึ่ง
ทำไมคะแม่
ถือเป็นการ
ไฟไหม้บ้านแม่ตายหรือว่าอะไรคะเรื่องเรื่องไหนคะ
แม่ยังไม่ตายค่ะแต่เป็นดราม่าที่คิมจะต้องเจอเป็นวิบากกรรมท้าทายความสามารถพี่เติ้ลบอกว่านี่ถือว่าเป็นพัฒนาการทางการแสดงแล้วเหรอ
ได้อยู่ character ได
ได้อยู่ได้อยู่
ต้องให้ต้องให้คุณผู้
้ แซ่ บ
ทำไม
ชมเขาเขาเขาเป็นพิสูจน์ใช่ไหมเขาต้องให้เขาเป็นคนตัดสินว่าแบบเออแต่ในตัวของสำหรับคิมเองคือก็หนักหน่วงถูกไหมครับซีซั่น
ใช่ไหมคะ ดีกว่า นะคะ โหหนักหน่วงมากค่ะ
อือหือ
ในในเวอร์ชั่นของความจันรีนี่ก็จันรีเกินเบอร์จากซีซั่นแรกไปเยอะมาก
ค่ะ
ในความดราม่านี่ โอ้โหไม่รู้จะพูดว่ายังไงทุกครั้งที่พูดถึงนี่หายใจยัง
ก็ไม่
ไม่ทั่วท้องจนถึงตอนนี้ค่ะ
ไม่ทั่วท้องเลยใช่ไหม อ่ะต้องรอติดตามนะคะว่าต้อง
ต้องรอติดตามค่ะ
ดราม่าสุพรรณหงส์ขนาดไหนใช่ไหมคะ
เกินเบอร์แน่นอน
โอเคค่ะมาถึงอีกอฟบ้างค่ะอีช้าง
จ้าอีกอฟสวัสดีแป๊บหนึ่งนะคะ
เป็นยังไงหลายคนเป็นห่วงมากว่าซีซั่นนี้จะไม่มีหล่อนปรากฏตัวอยู่ในเรื่อง
ยังมีอยู่ยังอยู่อย่างดี happy สุดๆไปเลย
ไม่ได้ติดเชื้อในกระแสเลือดใดๆทั้งสิ้น
ไม่ก็มีความเป็นเชื้ออยู่นะ ก็คือคนหลายคนอาจจะมีความแบบกังวลว่าก๊อฟจะตุยหรือเปล่า
เออจะตุยหรือเปล่า
แต่ก๊อฟก็ยังไม่ตุย
ค่ะ
แต่ก๊อฟก็ยังมีเชื้ออยู่นี่แหละไม่ได้ว่าอยู่ดีก็รักษาหายเนาะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็ยังดำเนินไปได้ด้วยดีแล้วก็แซ่บมากเพราะว่าซีซั่นนี้นั้นไม่ต้องซื้อผู้แล้วจ้ามีหลัวแล้วจ้า
ค่ะ หนูเป็นใครคะบอกได้ไหม
บอกเลยว่าถ้าหลัวออกมาปุ๊บต้องแบบ Live เฟซบุ๊กร้องไห้แล้วก็ ก็มันแซ่บมากมันร้องไห้ออกมา
คือสงสารหลัวมึงถูกไหม
สงสารหลัว ที่ต้องมารับบทแบบนี้
แต่
ยังไง
รับประกันว่าหลัว
รับประกันว่าถ้าได้รู้ว่าผัวอีกก็เป็นใครทุกคนจะ แบบว่าแซ่
ตากลับตาเหลือกอยู่ไหมคะ
บ ช่วงที่ทำเสียงเมื่อกี้นี้พ่อครัวมีการเลยหันมาด้วย ไม่มีสมาธิ
ไม่ได้ได้ข่าวว่าเรามีการแบบว่าโหนกระแสน้องน้ำตาลมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส
เราโหนกระแส
เราประกวดนางงาม
Jewel of Thailand ไม่ใช่ตอนนี้
จีเวลอะไร
Away Jewel of Thailand ก็คือแบบมีการประกวดนางงามมีการเอาเต้าไต่ขึ้นไปสู่เวทีที่มีความเก
เอ๋อเรียกว่านั่นคือวงการขาอ่อนส่วนนี้คือวงการขา
ขาเบียดก็คือว่าขาคันนี่เบียดเหม็นไหมเดินแบบอยู่ก็ว่าทำไมใคร ไฟไหม้บ้านเหรอหรืออะไรแต่ว่าเหม็นขาหนีบสีกันเฉย
เออ อ่าต้องรอติดตามนะคะว่า
รอติดตาม
นางจะได้มงมงจะลงหัวนางหรือไม่
มงจะลงแล้วหรือเปล่าก็รอดูด้วยเออ
โอเค เอาล่ะหมดไปสามเกหนึ่งเดี๋ยวนะ อันนี้ก็ก็ก็เกย์เนาะสี่เกสี่เก้งมาที่ดีชนีดีหนึ่งเดียวของเรานะฮะอีแนหรือว่านัตตี้นะคะ
ค่ะ
ปีนี้จะพัฒนาการขี้ของตัวเองหรือเปล่าคะในซีซั่นนี้คะนัตตี้
ปีปีนี้นะคะก็ก็มีมีทอมมาจีบเรื่อยๆค่ะ ก็ยัง
โอ้แต่ ใครจีบหล่อน
แต่ก็ยังคงชอบทอมหัวไก่อยู่ค่ะ
อ่า
แต่ว่าปีนี้จะมีกิจการเป็นของตัวเองนะคะ
เออเพราะว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยนางจะเน้นรับงานพริตตี้ใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าปีนี้คือถ้าเกิดพริตตี้ก็จะรับแต่งงานปังๆค่ะ
โอ
อ่าปังแค่ไหนอย่างไรรอดู
้ เออ
เพราะตอนที่อยู่ในซีนด้วยกันก็ปังมาก จะปังหรือจะพังรอดู
เราติดตาม <laughs> แล้วก็เมื่อกี้กิจการใหม่พอแย้มๆได้ไหมเกี่ยวกับอะไรคะกิจการใหม่
เกี่ยวกับเสริมสวย
อ่
อ่
ค่ะ
า
าต้องรอดูแต่ว่าความเละๆเทะๆของอีแหน่ก็คือยังครบเครื่องเหมือนเดิม
อยากให้ติดตามอีเน็ตนะเพราะว่าระหว่างที่ถ่ายด้วยกันนั้นน่ะก็
อ่าฮะ
happy ตั้งแต่ อี พี ซีซั่นที่แล้วแล้วว่าแบบอีเน็ตขี้ได้ยังไง
อือหือ เออ
ภัทรศยามาขี้เลยเหรอ
อ่าฮะ
มันต้องแซบแน่นอนแล้วมันก็แซบจริงๆเนี่ยที่วาดหวังแต่รอบเนี้ยคือทุกฉากที่มีความขี้แล้วรอบนี้คือแบบโอ๊ยตายแล้วสยามตายคือแบบไปเกินเรื่องแล้วเกินเรื่องแล้วอยากให้รอติดตามแนตตีด้วย
ไม่เกินเรื่อง โอเคนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวของทั้งห้าคนเนาะกัดกอบคิมนัตตี้แล้วก็ท็อปนะฮะเอาล่ะในสิ่งที่บอกว่าปองปิงปองน่ะต้องถามพี่
อ๋อในส่วนของสคริปต์
อ่า
เพราะว่า
เมื่อเราพูด
ฉันไม่สามารถถามตัวเองได้ถูกไหม
แล้วเราก็ต้องถามในส่วนของพิธีกรที่ควบหน้าที่เป็นผู้กำกับไปด้วย
ใช่ค่ะอาถามว่า
อ่ะในส่วนของผู้กำกับนั้นรู้สึกไงบ้างครับกับซีซั่นสอง
ค่ะ ก็ตื่นเต้นมากเพราะว่า
เก่ง
เหมือนเป็นคำถามใหม่
รับเก่ง
ตื่นเต้นมากเพราะว่าอย่างที่บอกเป็นซีซั่นสองเนาะเออหลายคนก็รอคอยแล้วก็อยากดูมันมากแต่ว่าก็ทำเต็มที่เหมือนเดิมค่ะก็ด่าได้แต่อย่าแรงเท่านั้นเองถ้าบอกว่าพอ on air แล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็หวังว่าซีซั่นนี้เนี่ยทุกคนก็จะรับความอรรถรสเหมือนเดิมอย่ากังวลนะคะแล้วก็ย้ำก็คือว่าแต่ละคนแขกรับเชิญที่เราขนกันมาเนี่ยก็ตัว main เราไม่ค่อยรอดเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบเอาแขกรับเชิญมาเป็นไฮไลท์ซีซั่นนี้ก็เรียกว่าขนกันมาแบบทั่วฟ้าเมืองไทยเนาะ
เออ
มีใครอ่ามีใครบ้างอ่ะพูดหน่อย
ใช่ อยากบอกพูดได้ไหม
ปังปัง
อ่ะลองพูดเดี๋ยวก่อนมดวก
อ่าฮะ
อ่าได้ค่ะพูดเลยค่ะ
ใหม่ดาวิกา
มา
นางมาแต่นางมาแบบไหนรอดู
เออ
แล้วมีใครอีกมีใครอีกคะ
มีใครมีก็พี่เจี๊ยบแล้วนะน้องเจี๊ยบแล้วนะ
ไม่ใครใครก็ไม่รู้
อ้าวเขาเดาไม่ได้เลยมึงโอเคแล้วนั้นจะมีนี่นะฮะพี่ป๋อมแปมยายของเรา นะแล้วก็ไอ้แจ็ค
ไอ้แจ็ค
ไอ้แจ็คแฟนฉันเออ
อีแจ็คมา
มา ผัวปิงปองหรือเปล่าต้องรอดูผัวกอล์ฟหรือเปล่า
ปอง
นอกจากนั้นยังมีปุกกี้ เออคงคู่กับโอปอนะฮะเอ๋มานี้ก็มาก้อยรัชวินพี่เอกกี้แล้วก็น้องแก้มเดอะสตาร์เออ
มา
มาเลยนักหนาวะ
ออกหมดแล้วถูกมา
มาก
มาหมดแล้วไม่ตื่น
ออกหมดแล้วถูกมา
เยอะมาก
เต้นอะไรกันอีกแล้ว ก็อยากให้ติดตามนะครับเอ่อ อี พี แรกนะครับวัน
ที่สิบเอ็ดกุมภาค่ะ
ๆสิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้
ทางช่อง
จี เอ็ม
จี เอ็มเอ็มยี่สิบห้า
เอ็มยี่สิบห้า
แล้วก็มีเอ่อ rerun อีกครั้งที่ LINE ที วีนะฮะติดตามกันได้นะคะเอาล่ะวันนี้ก็เอาละมีอะไรอยากจะคุยกับพี่ๆอีกไหม
ครับ
ก็ขอบคุณมากส้มตำเป็นยังไงบ้างบ้านนี้มีทางนั้นสอสอเผ็ดอยู่ก็คือว่าเอาลมเข้าถูกไหมว่ามันเผ็ดอยู่ นั้นเดี๋ยวเรากินส้มตำกันส้มตำกับคนนก
ก็ โอเค
เออ
ถ้าเรียบร้อยแล้วทั้งห้าคนนะฮะเราพร้อมกันกราบขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับขอบขอบพระคุณมากนะครับ
ยื่นตีนมาค่ะ ยื่นตีนมาค่ะ จะขายอากาศตีน
ติดตามกันด้วยนะคะสำหรับ Diary t o c ซีซั่นสองนะฮะสิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับทุกบ้านต้องเปิดนะจ๊ะ
ต้องเปิดนะจ๊ะ
เออแล้วพบกันนะฮะแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ๆสื่อมวลชนกันต่อ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครั
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
บขอบคุณครับขอบคุณครับ